วิญญาณเฮี้ยนในโรงเรียน
วิญญาณเฮี้ยนในโรงเรียน
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนั้นแล้วมันเป็นโรงเรียนในชลบุรีหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่าคงเอ่ยชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่
เป็นโรงเรียนเก่าแก่ในชลบุรี
แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนานมาแล้วป่ะคะหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
จะบอกว่าคุณเอกแก่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นานนะครับมันก็เร็วๆเนี่ยครับก็
อ่า
อ๋อ
เรื่อยๆครับมันมีเรื่อย
เร็ว เร็วๆนี้แล้วก็เรื่อยๆด้วยค่ะพี่เจ
อ๋อยังเกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่ครับใช่ครับอยู่เรื่อยๆครับ
โอ้ โอ
อ้ืม
ย ไปหาดูแล้วกันโรงเรียนเก่าแก่ในชลบุรีคงมีไม่กี่โรงเรียนหรอกมั้ง
เฮ้ย
เยอะครับเยอะครับชลบุรีมีโรงเรียนเก่าเยอะนะครับ
งั้นมาเริ่มเล่าเลยดีกว่าค่ะมันวิญญาณมันเฮี้ยนยังไงคะ
อ๋อก็คือเอาความเป็นมาก็คือโรงเรียนมันก็80 ปีขึ้นไปครับ
โรงเรียนนี้80ปีขึ้นไป
ใช่ครับผมแล้วก็ดั้งเดิมเท่าที่ฟังจากอาจารย์รุ่นเก่าๆครูรุ่นเก่าๆเขาก็จะบอกว่ามันเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นพื้นที่รกร้างมาก่อน
อ่า ค่ะ อือหืออือหือ
ก่อนที่จะมาเป็นโรงเรียนนะครับเขาก็สืมัยก่อนนะเวลาชลบุรีก็รู้อยู่แล้วมันเป็นแบบพื้นที่ที่แบบเสือเหรอนักเลงอะไรเงี้ยเยอะเวลาเขา
อ ม อืม
ทะเลาะกันฆ่ากันก็จะแล้วก็ทิ้งเป็นที่ทิ้งศพครับ
อ๋อ ที่ทิ้งศพเหมือนพวกมีคนแบบประมาณว่าคนเกเรหรือคนที่เขาแบบมีอำนาจอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ทิ้งศพ ใช่ใช่ใช่เขาก็มาฆ่ากันแล้วก็จะศพมาโยนทิ้งไว้ที่นี่อะไรเงี้ยครับ
อืมฆ่ากัน ไม่อ๋อมาโยนทิ้งไว้ที่นี่อืม
ใช่แล้วก็เท่าที่ทราบคือก็น่าจะเป็นหลักร้อยนะครับทิ้งศพเอาไว้อะไรเงี้ยแต่ก็
ค่ะ โอ้ โหหลักร้อยเลยเหรอคะ
เป็นพื้นที่ทิ้ง ใช่ครับพื้นที่ทิ้งศพสุดท้ายก็เหมือนกับว่าที่ตรงนี้มันคงจะแบบขายไม่ออกเนาะมันอาถรรพ์ก็เลยต้องยกให้เป็นสถานที่ราชการก็คือเป็นโรงเรียนไป
อ๋อก็เลยเอามาทำเป็นโรงเรียนมาสร้างเป็นโรง
ใช่อันนี้คือที่มาเป็นโรงเรียนทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ย้อนก็คือกลับมาคือเราก็มาเรียนที่นี่ผมก็เรียนที่เนี่ยครับ
ค่ะเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้
เรียนที่นี่ก็
อืม
ใช่ครับตอนเด็กๆก็มาเรียนที่นี่ก็จะเอาตัดภาพเลยละกันว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะมี
อืม
พระประธานองค์ใหญ่มาก
อ่าฮะ
สร้างเอาไว้ที่ ที่เขาเรียกอะไรเป็น ศาลาหนึ่งก็จะมีพระองค์เนี้ยใหญ่มากอยู่ในศาลาเนี่ย
อืม
เราก็เป็นเด็กนักเรียนแล้วก็มาเรียนแล้วก็
ค่ะ
แอบไปไหว้เพราะว่าศาลาเนี้มันจะแบบอยู่หลังๆโรงเรียน
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ไปไหว้ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดอะไร พอเราจบไปก็ปรากฏว่า เราก็กลับมาเป็นครูอีก
ก็จบไปแล้วกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนนี้อีก
จบไปแล้ว กลับเป็นใช่กลับเรียนนี้อีกก็เวลาผ่านไประยะหนึ่ง
อ๋อ อา อะฮะอะฮะ
ก็กลับเป็นครูโรงเรียนนี้อีกประมาณ20 ปีอะไรครับกลับมา
อืมค่ะ
แล้วก็เคยจำได้ว่ามีพระประธานอยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะมาไหว้ก็ปรากฏว่าพระประธานท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปอยู่หน้าโรงเรียนแล้ว
อืม อืมโดนย้ายไปอยู่ที่หน้าโรงเรียน
ถูก อ่า
อือฮึ
ใช่ถูกย้ายไปอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารร้าง
ค่ะ อะฮะร้างเลยไม่มีคนอยู่เลยใช่ไหมคะคือเป็นอาคาร
อาคารร้างที่ ใช่เป็นที่เก็บของ
อ๋อเป็นที่เก็บของอืมอืมโอเค
อาคารร้างไปเลยเก็บของไปเลยใช่ครับ
ค่ะ
โอเคเราก็ไม่ได้อะไรตอนที่เราย้ายมาอยู่เนี่ยประมาณสักสัปดาห์ที่สองเราก็ต้องนอนอยู่ในด้านในโรงเรียนเนาะมีบ้านพัก
อืม อืม
ทีนี้มันช่วงประมาณสัก ผมว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะครับมันอากาศมันร้อน มันร้อนอะเราก็ลุกตื่นขึ้นมาใช่ไหมครับเพื่อจะเปิดประตูชั้นสองออกไประเบียงเพื่อจะรับลมอะไรเงี้ยนะมันร้อนทีนี้บริเวณอาคารร้างที่เป็นเคยเป็นที่พักอยู่เก่ามันห่างจากเราไม่ค่อยเท่าไหร่ไงเพราะบ้านพักมันก็จะแน่นๆเนาะ
อืม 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 อ่าฮะอ่าฮะ
คืนนั้นนะจำได้ว่าไม่มีดวงจันทร์เรียกคืนอะไรครับเดือนดับนะครับ
เดือนดับไม่
ที่มันเดือนมืดอะข้างแรม
อืมไม่
ใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะค่ะก็คือจะมืดไปหมดไม่มีพระจันทร์ไม่มีดาวไม่มี
ใช่แต่ว่า ใช่ครับไม่มีพระจันทร์ไม่มีดาวเลย
ไม่มีพระจันทร์ไม่มีดาวเลยเออค่ะ
ใช่มันก็มืดใช่ไหมครับทีนี้แล้วก็โอเคมันร้อนแล้วก็ออกไประเบียงข้างนอก
มืดไปหมด ค่ะ
ขณะออกไประเบียงสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นดวงไฟสีเขียวๆครับ
อ่าฮะ
มันจะลอยจากพื้นดินนะแล้วมันค่อยๆสว่างขึ้นบนยอดไม้ครับจนกระทั่งเราสามารถมองเห็น
ดวง ดวงไฟ
ใช่ครับเป็นดวงไฟกลมๆ
เป็นดวงไฟสี
สีเขียวๆใช่ครับ
สีเขียวเขียวเป็นดวงไฟสีเขียวเขียวค่อยๆลอยจากพื้นดินขึ้นไปสู่ยอดไม้
มันค่อยๆลอย แล้วเราได้รับพบผมอ่ะก็ยืนมองว่าใครจุดพลุตอนเที่ยงคืนวะ
อืม
เราก็พยายามจะรอฟังว่ามันจะระเบิดตอนไหน
อือฮึ
ปรากฏว่าดวงไฟมันก็ลอยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหายไป
อือฮึหายไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับหายไปก็ยืนมองจนมันหายแต่ว่าความสว่างของดวงไฟสามารถทำให้เรามองเห็นต้นไม้ที่อยู่ละแวกนั้น
อืมความสว่างยังคงอยู่แต่ว่าดวงไฟอะหายไปแล้ว
อ่า ก็คือในขณะที่มันลอยขึ้นมาความสว่างของมันทำให้เราเห็น
อ๋อเห็น
ต้นไม้แถวๆนั้นหมดเลยใช่
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะค่ะ
จนผมคิดว่ามันเป็นพลุ
อือฮึ
จนผมคิดว่าคงเป็นคนจุดพลุอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยโอ๊ยมันสว่างดีจังอะไรเงี้ยเรายืนมองดู
อืมอืม อือฮึ ค่ะ
แต่พลุอะสุดท้ายแล้วมันต้องมีเสียง
อือฮึ
แต่อันนี้ไม่มีเสียงมันหายไปเฉย
มันหายไปเฉยๆเลย
ใช่ครับมันหายไปเฉยแล้วมันก็มืดทุกอย่างก็จะกลับไปเหมือนเดิม
แล้วจริงๆดวงไฟนั้นมันคือดวงไฟอะไรคะ
นั่นแหละครับแล้วผมก็เลยงงๆว่ามันคืออะไรวะก็เลยกลับก็มานอนก็เก็บความสงสัยไว้ก่อน
อืม
ใช่แล้วผมก็เลยลองไปถามครูเก่าๆเนาะว่าเคยเห็นดวงไฟกลางคืนไหมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อื
ตรงเขาก็ถามว่าจุดไหนก็บอกว่าบริเวณตรงนั้นแหละที่เป็นที่ร้างอ่ะ
ม ค่ะ
ได้ความว่าตรงนั้นอ่ะก่อนที่จะมาเป็นที่เขาเอาพระมาไว้มันเป็นกองขยะเก่า
อือฮึอือฮึ
แล้วเคยมีพระธุดงค์อะไรเงี้ยครับท่านเคยผ่านมา
ค่ะ อะฮะ
ตรงนี้และท่านก็ขับท่านก็มาปรากฏนั่งสมาธิ
อ
ท่านืก็มีนิมิตแล้วก็สั่งคนที่อยู่ในละแวกนี้ว่าให้สร้างพระเอาไว้ตรงบริเวณนี้นะเพื่อจะเหมือนเป็นการสะกดอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ครับ
ม อือฮึ อือฮึอือฮึให้สร้างพระเอาไว้ตรงนี้อืม
เออ ใช่แล้วสุดท้ายก็คือวันหนึ่งพระเคยอยู่แล้วพระน่ะมันโดนย้ายไปที่อื่น
ค่ะ
ผมก็ฟังคงเป็นเรื่องปฏิปต่อแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เออๆค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้ก็คือพักไว้ก่อน
อืมๆๆ
มันก็กลับมาในโรงเรียนอ่ะมันก็จะมีอาคารเยอะ อาคารหลายหลังใช่ไหมครับ
อืม อืม
เหตุการณ์ก็อันนี้นี่ในขณะที่ผมมาอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าอาคาร A แล้วกัน
อาคาร A ค่ะ
ก็เป็นอาคารที่เด็กนักเรียนเขาจะมาทำงานกันแบบวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะแบบมาทำงานทำเก็บงานยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ก็เป็นอาคารเรียนปกติใช่ไหมคะ
ใช่อาคารเรียนปกติเด็กๆก็มาทำงานก็ปรากฏว่าเด็กคนที่หนึ่งมาทำงาน
อืมอืม มาทำงาน ค่ะ
กับเพื่อนเสร็จแล้วเด็กเนี่ยก็เลยออกไปซื้อของนอก
อือหือ
เพื่อนอีกคนหนึ่งมาก็คิดว่าเพื่อนอ่ะคนที่มาตอนแรกอ่ะยังอยู่ในตัวอาคาร ก็เลยตะโกนเรียกว่าเฮ้ยอยู่ไหม
อืม ค่ะ อือฮะ
อะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามีเสียงผู้หญิงตอบออกมาว่าไม่มีใครอยู่
อือฮึเป็นเสียงผู้หญิงตอบกลับมา
ใช่ส่วนไอ้เพื่อนก็งงว่าไม่มีใครอยู่แล้วเสียงคนจะออกมาได้ยังไงวะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเพื่อนอะแกล้งแต่ตะโกนว่าไม่มีใครอยู่
อืม อืมอืมประมาณว่าทำแกล้งทำเป็นเสียงผู้หญิงว่า
มัน
ไม่มีใครอยู่
ใช่ครับ
อือฮึอือฮึ
มันก็เลยแบบขึ้นไปดูว่าเพื่อนอะแกล้งปรากฏว่าขึ้นไปแล้วไม่มีคนอยู่
อืม
ไม่มีคนอยู่จริงๆแล้วก็ขณะที่เดินลงมาก็เจอเพื่อนที่ไปซื้อของนอกกลับมาพอดี
เจอคนที่เพิ่งเดินออกไปซื้อคนที่ออกไปซื้อของกลับมาพอดี
ใช่ครับ
แสดงว่าเสียงนั้นเสียงที่เราได้ยินนั้นคือ
ซึ่ง คือใครก็ไม่รู้ก็คือเหตุการณ์เนี้ยจะเจอบ่อยๆกับตึกหลังนี้นะครับ
อืม
ก็คือใครใครก็แล้วแต่ที่มาตะโกนเรียกเพื่อนช่วงโพเพช่วงอะไรเงี้ยช่วงเงียบเงียบเนี่ยก็จะมีเสียงตอบรับตลอดว่าไม่มีใครอยู่
ก็จะมีอืม อืมเข้าใจแล้วใครก็ตามที่จะ ที่มาตะโกนเรียกจะได้ยินเสียงเนี้ยตอบกลับมา
แบบ ไม่มีใครอยู่สำหรับตึกนี้นะครับ
ไม่มีใครอยู่ ค่ะ
ใช่
อืม
อันนี้แค่ตึกเดียวเหรอ
แล้วก็มีตึกเดียวครับตึกอื่นยังไม่รวมครับ
เออ เออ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 
ตึกเดียวค่ะ
แล้วก็อันนี้ตึกแรกนะครับตึกที่สองก็คือเด็กนักเรียนทำกิจกรรมอยู่ชั้นล่างมันจะมีทั้งหมดสี่ชั้น
อ่าฮะ อือหือ
เด็กเด็กทำกิจกรรมอยู่ชั้นล่าง
อืม
สักพักหนึ่งมันก็จะมีคนลากของอยู่ข้างบนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่าทำกิจกรรมอยู่ข้างล่างใครจะไปลากของคลืดคาดคลืดคาดอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
จะมีเสียง อือหืออือหือ
มันเป็นตึกที่มันเป็นอาคารไม้หรือว่าเป็นปูนเป็นอะไรยังไงอะครับ
เป็นอาคารปูนครับ
เป็นอาคารปูนก็คือเป็นอาคารสมัยใหม่แล้วนี่แหละถูกต้องไหม
อืม
สมัยใหม่แต่ใช่ครับแต่มันสร้างมานานแล้วเนี่ย
อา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 
อาคารแบบทรงโบราณที่มันสร้างแบบปูนรุ่นเก่าเลยครับ
เป็นปูนเมื่อสมัยก่อนเมื่อประมาณแบบ 20-30
ใช่ใช่
อ
ปีที่แล้วอะไรอืย่างนี้
ใช่
ม
เกิน50 ปีครับ
อืมอือฮึอือฮึแล้วยังไงต่อครับ
เกิน50 ปีอะครับ
แล้วยังไงต่อมีคนทำกิจกรรมอยู่ข้างล่างแต่
ก็
อืม
มีเสียงอยู่ข้างบนอันนี้คือชั้นเสียงจากชั้นสองเหรอฮะเราอยู่กันใต้ตึกเหรอ
ใช่ ชั้นสี่เลยครับชั้นสี่ครับทุกคนอยู่ชั้นหนึ่งครับ
เสียงชั้นสี่ อ๋อทุกคนอยู่ที่ชั้นหนึ่งคือใต้ตึกใต้อาคาร
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็จะลากของขึ้นลากของลง
แล้ว คือทำกิจกรรมอยู่ข้างล่างแต่ว่าเสียงที่ลากของอ่ะ
อา มันอยู่ชั้นสี่
อยู่ชั้นสี่
ลอยเสียงมันลอยลงมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ชั้นสี่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับลากแบบดังมากคลืดคาดแล้วก็แบบถังน้ำที่วางอยู่เนี่ยกลิ้งตกบันไดบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับอยู่อย่างนั้นนะ
ดังมากด้วย
อ๋อโครมครามอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
แล้วทุกคนก็วิ่ง ใช่ครับแล้วคนก็วิ่งขึ้นไปดูคิดว่ามีขโมยมีอะไรเงี้ยสุดท้ายคือ
อืม
เสียงถังน้ำที่ได้ยินก็ไม่มีถังน้ำ
อู้
เสียงลากของก็ไม่มีลากของเพราะชั้นสี่มันไม่มีคนอยู่
อุ้ย
อืม
คือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับปกติทุกอย่างแต่ทุกคนอาจจะได้ยินพร้อมกันหมด
โอ้ยแต่ว่าได้ยินทุกคนด้วยเนี่ยนะคะพี่เจ
อืม
ใช่อันนี้คือจะได้ยินทุกคนนี่คืออาคารหลังนี้ก็จะมีประวัติจะเป็นประมาณนี้
ผม
โอ
จะมีคนลากข้องอยู่ตลอด
บนอาคารนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอมีไหม
ไม่มีครับไม่มีกล้องวงจรปิด
อืมผมไม่แน่ใจกลัวแบบเป็นหมา
แต่
อืม
เป็นนก
ใช่
หรืออะไรหรือเปล่า
เพราะว่าการได้ยินทุกคนนี่มันก็
เออแล้วมันดังอยู่ข้างบนไง
ใช่ครับแต่ว่า
อ้อ
ตัวอาคารเนี่ยขนาดตอนกลางวันบางคนถ้าแบบเปลี่ยวๆจริงถ้ามีคนก็เอานะฮะ
อ๋อเหรอ
ก็มีเสียงได้ยิน
อ๋อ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 อืม
ใช่ ก็ได้ยินเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยอาคารที่สองนะครับอาคารที่สาม
ครับ
อือหือ
อาคารที่สามนี่คือเป็นอาคารที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ก็คือต้นไทร
ต้นไทรขนาดใหญ่ไหม
อ่า ขนาดใหญ่ครับเพราะมันอยู่มานานครับ60 ปี70
อืม
ปีได้
โอ้น่าจะต้นเบ้อเร่อเลย
อืม
ต้นเบลเลอร์ครับแล้วก็ประกอบกับไทรก็จะมีพวกจามจุรีพวกอะไรอยู่แบบเป็นกลุ่มเลยครับ
อ
อืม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 
ืม
อันนี้ก็จะเป็นคลาสสิกเลยก็คือใครอยู่อาคารนี้ พอเย็นๆต้องเห็นเขาเรียกว่าเจ๊เจ๊จะแต่งตัวชุดไทยอยู่แบบแถวๆนั้นเดินไปเดินมาบางทีก็นั่งอยู่บนกิ่งไม้บางทีก็เดินวูบไปวูบมาอะไรครับประมาณนี้
อืม อืมอืมอืม
เจที่ว่านี่ประมาณอายุคร่าวๆได้ไหมคะ
เจอเลยเหรอเป็นตัวเลยเหรอถ้างั้นอ่ะ
เป็นตัวครับเขาส่วนใหญ่
เหรอ
เด็กก็จะเจอแบบเป็นตัวนั่งอยู่บนกิ่งไม้บ้างห้อยโหนบ้างอะไรครับแบบวูบ้วาบวูบวาบ
โอ
เป็นเจ๊ชุดไทยเนี่ยนะไปเรียกเขาเจ๊
แก่ไหม
อืม
เออเด็ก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 
ไม่แก่เนาะ
เด็กเด็กๆคือเด็กๆมันกลัวก็จะว่าเจ๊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 มาเจ๊มาอะไรเงี้ย
เจ๊เจ๊มา
อ๋อเจมาเจมา
เออ อ่าฮะ
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วเขามาหลอกยังไงคือมาแสดงตัวให้เห็นเลยคือเจ๊เนี่ย
ประมาณ ครับใช่ครับก็คือไม่ได้แบบหลอกจนน่ากลัวแบบแสดงตัวให้เห็นเหมือนกับว่าเขาคงอยู่ของเขาตามปกติแหละแต่ว่า
อ
อืม
คน
ืม
อืมอืม
อาจจะไปเห็นเขาเอง
อ
อืม
ผมคิดว่านะ
ืมค่ะ
ก็คงอยู่ของเขาแหละ
ครับ
นั่นแหละครับมันก็คือที่มาทีนี้ย้อนกลับไปตรงที่เป็นรูปไฟลุกอะ
อ่าเป็น
ที่ผมเล่า
อ่า
รูปไฟลุกอ่าอ่า
ครั้งแรก
ที่ลอยขึ้นมาเนาะ
อ่าที่เป็นรูปไฟสีเขียว
ครั้งแรก
อืม
อ่า
ใช่ครับทีนี้ก็คือย้อนมาครับเรื่องนี้มันเป็นสิ่งสงสัยของผมไงผมได้ดูเทปตอนที่บ้านต้องจิตของพี่เจอะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นรู้สึกพี่เจเชิญตอนที่ฝันเด่นไหมครับแล้วก็จะเชิญ คนหนึ่งที่
อาจารย์อะไรไหมอาจารย์อะไร
อาจารย์เลนใช่ไหมครับอาจารย์เลนนี่อ่ะตอนนั้นเขายังไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อ่าอ่า อืม
แล้วก็ไปต่อคิวผมไปลงคิวเลยนะว่าอยากดูอาจารย์เรนนี่มากเพราะว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไร
อืม อืม
อืม
ไปต่อคิว3 เดือน
อืม
อืม
ปรากฏว่าได้คิวอาจารย์เรนนี่ก็เลยถามอาจารย์เรนนี่ว่าผมอยากรู้จริงเลยว่ามันคืออะไร
อืม
อืม
อาจารย์เรนนี่บอกว่ามันเป็นผีโป่งผมก็ไม่เข้าใจว่าผีโป่งคืออะไรแกก็บอกว่ามันอาจจะเป็นช่องทาง ออกทางเข้าอ่ะของมิติใดมิติหนึ่งแล้วพระท่านก็ทำพระขนาดใหญ่อ่ะสะกดเอาไว้อะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ปรากฏว่าคนที่ไม่รู้เห็นว่าพระมาอยู่ข้างหลังควรจะ
อืม ครับ อืม
อืม
ไปไว้อยู่ข้างหน้าก็เลยเอาพระท่านไปไว้ข้างหน้าก็กลายเป็นว่าช่องทางที่โดนสะกดเอาไว้มันก็เลยปล่อยอะไรที่อยู่ตรงนั้นออกมาครับ
อืม มันก็เลยกลายเป็นดวงไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ดวงไฟขึ้นมาให้เราเห็นว่าเขาอะยังชุมนุมอยู่ตรงนี้นะให้เรารู้ว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ตรงนี้
อืมอืม
อืม
อาจารย์เรนนี่บอกว่าเราไม่สามารถจะไปยุ่งตรงนั้นได้มันก็ต้อง
อืม
อืม
ปล่อยไปอ่ะคือมันไปยุ่งไม่ได้แต่ผมก็เคยนะแบบว่าคือด้วยความสงสัยไงของเราอ่ะ
ครับ
เราก็แบบเมื่อไม่นานเนี่ยเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรเราก็ไปที่ตัวอาคาร
อือฮะ
แต่ไปตอนกลางวันนะ
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
เราก็ประมาณว่าเราจะสมานฉันท์กันนะผมก็จุดธูปไปด้วย
สมานฉันท์กับผี
กำมือหนึ่ง
สมานฉันท์
<chuckles> เออเออ
ก็ประมาณว่า ก็อยากรู้นะผมก็จุดธูปแบบไปกำหนึ่งพี่เจถ้าเกิดว่าธูปอ่ะมันโดนลมอ่ะมันจะต้องลุกตลอดถูกต้องไหมครับ
ธูปนะอ่าใช่
แต่วันนั้นนะผมจุดธูปไปกำหนึ่งไปไหว้ไปแผ่บุญไปอุทิศกุศลให้เขาอะอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ครับ
พอเราพนมมือกำลังจะนะโมตัสสะเพื่อจะแผ่บุญกุศลให้เขานะ
อืม
ธูปอะที่เคยไหม้อะดับหมดเลยครับ
โอ้
อืมมันดับได้ยังไงธูปไม่ดีหรือเปล่า
ดับเลยครับไม่ ตอนแรกผมคิดว่าลมแรงไปเปล่าวะ
อืม
ธูปดับโอเคผมเพิ่งจะนะโมตัสสะแค่ครั้งที่สองนะโอเคผมก็ไม่เป็นไรก็เดินไปหลบๆอ่ะเพื่อจะจุดธูปใหม่
อืม ครับ
ครั้งที่สองกลับมาที่เดิมครับนะโมใหม่นะโมตัสสะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามธูปแบบลมมันพัดจนกระทั่งไม่ใช่ครับลมพัดมันสั่นจนกระทั่งยอดธูปที่มันเป็นแหลมๆแดงๆนะดับหมดทุกอันเลยครับ
ติด เหรอ
ดาบ
โอ้
ใช่ครับ ลืมตาดูเพราะว่าครั้งที่แล้วเราหลับตา
อืม
คราวนี้ลืมตาดูแบบธูปมันสั่นในมือแบบเหมือนมันจะร่วงอ่ะสั่นจนกระทั่ง้มันดับหมดเลยครับ
ค่ะ โอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมงงว่าตอนที่ลมมันแรงๆมันต้องไหม้ดีสิทำไมมันดับหมด
อืม
โอ้ย
แล้วสุดท้ายครั้งที่สามผมก็จะลองอีกทีนะเอาแล้วว่าให้มันรู้กันไปเลยว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับสุดท้ายคือไม่สามารถจุดธูปติดได้
อ่า
อ๋อ
เลยต้องเอาธูปแบบทิ้งไว้แล้วก็
อืม
ท่องมนต์แล้วก็แผ่เมตตาตามปกติอะไรเงี้ยครับ
โอ
อืม้
ย
แต่ธูปแบบมันไม่สามารถติดผมก็เลยไปถามคนที่แบบมีความรู้นิดนึงอะไรเงี้ยเขามีความรู้ด้านเนี้ย
ครับ
เขาก็บอกว่าอย่าไปยุ่งเลยน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปยุ่งเลยครับ
ค่ะ อ
อือหือ
เพืราะอาจจะไม่อยากรับคำเสนอของเราหรือว่า
ม อืมอืม
สิ่งที่เราทำก็อาจจะอยากไม่ชอบก็ได้เงี้ย
อืม
นี่แบบหลอนสุดครับเห็นกับตาเลยว่าธูปมันแบบมันดับแบบ
หลอนมาก
อ่ะแล้วสุดท้าย
ดับเหมือนเราดับ
ทำยังไงก็เข้าไปลุยก็เดินเข้าไป
อะไรครับ ผมก็ไม่ได้สนใจเพื่อสู้ปากไว้กระดินแล้วก็พูดตามปกติว่าขออุทิศกุศลนะครับให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
เออ
จะรับหรือไม่รับผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนได้แบบ อย่ายึดติดที่นี่ให้ปลดปล่อยตัวเองออกไปซะอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีก็ไม่เป็นยังไงก็เฉยๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามัน
มันมีอีกหรือเปล่า
ไม่รู้ใช่ครับมีแต่ผมก็เห็นเขาก็เจอกันเรื่อยๆนะเจอแบบ
อืม
เออ
เจอแบบเป็นปกติแต่เขาไม่มีคนเสียชีวิตในนี้ไม่มีการทำให้คนตายที่นี่นะครับ
อืมนอกจาก
อืม
แต่แบบว่า
ว่าเรื่องราวเก่าๆที่มันเกิดขึ้นคือเวลาคนตายเขาก็จะมาทิ้งไว้ที่นี่ใช่ไหมฮะก่อนที่จะเป็น
อืม เขา อืม
ใช่สมัยก่อน
โรงเรียน
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าอาจารย์เรนอ่ะ
อืม อืม
เขาบอกตรงที่ว่ามันมีคนเสียชีวิตที่เนี่ยเป็นร้อยแล้วมันไม่สามารถปลดปล่อยอ่ะมันไม่ได้ขุดออกไปทำพิธีกรรมมันเลยทำให้แบบ
อือฮึ เขายังอยู่ตรงนั้น
วิญญาณปรากฏตัวให้คนเห็นใช่ครับ วิญญาณก็
อ๋อ
อืม
ปรากฏตัวให้คนเห็นว่าจะมาขอกุศลนะขอบุญนะอะไรเงี้ย
อ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ืมอืม
เขาก็เลยว่ามันเลยเป็นที่มาว่าคนก็เลยเห็นตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นไปเรื่อยๆอะไรครับ
อ
อืมฮึอืมืฮึ
มเข้าใจแล้ว
อืม เนี่ย
อื
ประมาณนี้ครับ
ม อืมนี่ก็เป็น
ก็ว่าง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 พี่เจก็มาเที่ยวได้นะครับเผื่อจะได้
โอ้
ถ้าเขาอนุญาต
ไม่ได้เจอ
ถ้าเขาอนุญาตให้ถ่ายทำหรือ้ว่า
โอ
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาแบบว่าเดือดร้อนขอความช่วยเหลือ เราก็ยินดีนะจริงๆคือมีหลายๆที่ที่เฮี้ยนเฮี้ยนหรือว่าเจออะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยจะคือตัวผมเนี่ยบอกเลยว่า
อืมครับ ครับ ครับ
ถ้าสมมติเขาไม่ได้เดือดร้อนหรือไม่ได้ขอความช่วยเหลือผมเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งวิบากกรรมนั้นเลย
อืมครับผม
ผมจะ
อืม
สมมุติถ้ามีเรื่องราวจริงๆเดือดร้อนจริงแล้วขอความช่วยเหลือมาเราถึงจะไปในเคสนั้นๆเนาะ
อืมครับครับ
ลองดูครับถ้าสมมติที่ไหนมีเป็นแบบรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ออกข่าวอ่ะเฮี้ยนมากเลยลองคุยกับเขาดูว่า
อืม
อยากให้เราไปช่วยไหมถ้าอยากเดี๋ยวเราจะไป
อืม อ
อืม
อะไรปืระมาณนั้นครับ
ม
อืมครับ
มากกว่า
ครับโอเค
ถ้าสมมติว่าในส่วนของโรงเรียนเฮี้ยนเนี่ยบอกชื่อตัวย่ออักษรสักตัวหนึ่งได้ไหม
<laughs>
ถ้าเกิดบอกเนี่ยก็คือรู้ทั้งจังหวัดครับ
รู้เลย
เขาบอกกันว่าที่ชลบุรีโรงเรียนเก่าแก่มีอยู่แค่2โรงเรียนเองนะ
มีเยอะครับมีหลายที่ครับ
จริงเหรอ
เก่าแก่ จริงครับประจำจังหวัด
อันนี้คือ เก่าอันดับต้นๆเลยไหมล่ะ
ประจำจังหวัดเก่า
เออ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอย่าบอกเลยดีกว่าถ้าบอกแล้วรู้เลย
บอกแล้วรู้เลย
เราก็อุตส่าห์ล่อซื้อนะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมปล่อยมาเลยเออ
รอซื้อรอซื้อ
<laughs>
ดูสิเออ
ครับรอซื้อรอซื้อ
<laughs> อ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณเอกมากๆนะฮะ
ครับ
ค่
ที่มาเล่าประสบ
ครับ
ะ
การณ์เนาะแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นเรื่องสยองของโรงเรียนนั้นเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่ใช่
ใครรู้ว่าเป็นโรงเรียนอะไรนะฮะลองส่งข้อความมาบอกเราหน่อย
มาบอกหน่อยอยากรู้
เดาๆเอาความสนุกเดี๋ยวให้คุณเอกไปอ่านในคอมเมนต์เนาะ
อยากรู้ ใช่ใช่ค่ะอยากรู้มากเลยอ่ะ
เอ อ อ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณเอก
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณ
มากๆเลยนะฮะ
คร
เอกัมากๆนะค
บผม
ขอบคุณค
ะ
ครับสวัสดี
รับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ